อันว่าความคนเว้าขมในอย่าฟ้าวจ่ม ลางเทื่อขมขี้เพี้ยภายหน้าหากสิดี อย่าสิฟ้าวติเตียนเว้าผักกะเดาว่าขมขื่น บาดได้กินกับลาบก้อยสิลงย่องว่าดีไดเออ ก็คือคำสอนคำผญาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเปรียบเทียบว่าขี้เพี้ยกับผักกะเดานี่มันขม หลายคนนี่บ่มักเด้ เออ บาดได้กินกับลาบกับก้อยนี่โอ้ยสุดยอดเลยความแซ่บความนัว มันก็เป็นคำสอนของผู้เฒ่าโบราณสอนลูกสอนหลานให้อยู่ในศีลในคอง ยกตัวอย่างได้ลูกได้เมียเรายังมาทำตัวเสเพอยู่ ผู้เฒ่าผู้โถเห็นจังซั่นก็เข้าไปสอน ท้าวเอ้ย มึงได้ลูกได้เมียแล้วเด้ แทนที่มึงสิหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มึงกลับให้เมียมาเลี้ยงมึง ขอเงินนำเมียซุมื้อมาซื้อเหล้าซื้อยา กูว่ามันบ่คือละเด้ ลูกของมึงสิเอาตัวอย่างของมึงไปใช้เด้ เจ้าสิมาจ่มให้ข่อยหยังแม่ ข่อยใหญ่แล้วเด้ ข่อยบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้ เออกูก็อยากให้มึงได้ดับได้ดี คันมึงยังไม่เฮ็ดโตคือจังบ่มีสมองคิดเขาบ่เอิ้นว่าเป็นผู้ใหญ่ดอกท้าวเอ้ย นี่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  ไปหากวดเฮียนกวดซ่านเจ้าพุ่นน่ะ สิมาจ่มให้หยังกระดอกกระเดี้ยแท้ เอาไปเอามาลูกเมียป๋าถิ่มซ้ำไผสิอยู่นำล่ะเฮ็ดโตเสเพ บ่เป็นตัวอย่างที่ดี เพิ่นก็จังสอนว่าผู้เฒ่าผู้โถนี่เพิ่นอาบน้ำร้อนมาก่อนเฮา เพิ่นได้ผ่านประสบการณ์มามากกว่าเฮา อันใดสิ่งใดดีๆให้เฮารับฟังเพิ่นโลด เฮาฟังแล้วอย่าไปรำคาญ เพราะว่าแนวเพิ่นบอกเนี่ยมีแต่แนวดีๆทั้งนั้นเลย เจริญพร